เฟิงเจ วันนี้มีลมอะไรพัดคนมาเยอะแยะเนี่ย ชิวหานเยียลูกฉันอยู่ไหน พอเข้าประตูมาก็ถามหาคน ฉันจะไปรู้ได้ไงว่าลูกเธออยู่ไหน พูดอะไรไร้สาระให้มันน้อยๆหน่อย พวกเราไม่มีเวลามาอ้อมค้อมกับเธอ ดูทรงแล้วพวกเขาจัดการเด็กสองคนนั้นน่ะได้แล้วสินะ เลิกทำเป็นตอแหลไม่รู้เรื่องได้แล้ว ตัวเองทำอะไรลงไป ตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจ ฉันรู้อะไรก่อน ลูกตัวเองหายเองแท้ๆ แต่มาโทษฉันเนี่ยนะ ผีคงเชื่อว่าการลักพาตัวเด็กๆอ่ะไม่เกี่ยวข้องกับคุณ ดูเหมือนว่าฉันจะเมตตาคุณมากเกินไปแล้วนะ ชินโลยีอย่ามากำเริบสืบสานนะ กระดิ่งกระดิ่ง คุณเยียมีคำสั่งอะไรครับ จับพวกมันออกไป รับทราบ ใครกล้าก็ลองดูสิ ท่านประธานดี้ คุณเยียเรื่องนี้ ซื่อสัตย์น้อย เห็นแล้วแม่งขัดตา ลี่ฟงเจอย่าลืมนะว่าคุณเป็นหุ้นส่วนของห้างหวังอยู่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฟงเจไม่ยอมอยู่เฉยๆแน่ คุณต้องการให้เกิดความแตกแยกในฮ่องกง เพียงเพราะฉันด้วยยีเหรอ ใครหน้าไหนก็มาทำร้ายยั่วยี่ไม่ได้ทั้งนั้น รวมถึงคุณด้วย เหวียน พาเธอกลับไปสอบสวนก่อน ฉันจะหาเบาะแสที่บ้านของเธอ ได้ครับ พี่ก็ระวังตัวด้วยนะ ชินลุยยีมันนายมันน้อยหน่อยนะ ตอนนี้ฉันรู้ ฉันก็ไม่บอกอะไรแกหรอก ชิวหันเยียฉันแนะนำให้คุณสารภาพ หลังจากเราพบเด็กแล้ว ฉันจะมาคิดบัญชีเธอไหม รีบฟังเจดูแลพี่สาวฉันดีๆ ถ้าเธอเป็นอะไรไปแม้แต่น้อย ฉันไม่เอาแกไว้แน่ ไม่ต้องห่วง ฉันจะดูแลลู่ยีอย่างดี แต่นายเธออย่าพลาดปล่อยชิวหันเยียหนีไปได้ละกัน บ้านชิวหานเยีย ที่นี่ไม่มีเบาะแสอะไรเลยใจเย็นๆหากชิวหานเยียทำงานร่วมกับองค์กรเคจริงๆเราก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเธอติดต่อกับใครเมื่อเร็วๆนี้ คราวก่อนชิวหานเยียก็ถูกลักพาตัวไปเจอผู้ชายต่างชาติคนหนึ่ง เธอเรียกชาวต่างชาติคนนั้นว่าเท่าแก่ คุณคิดดูดีๆคนคนนั้นน่ะมีรูปพรรณสันฐานอย่างไรยิ่งละเอียดยิ่งดี ผู้ชายคนนั้นสูงผมบลอนด์ตาสีฟ้ามีผมหยักโศกที่หน้าผากฉันจะให้คนไปตรวจสอบทันที บ้านหลง ในที่สุดอะคุณก็กลับมาแล้วเจอเบาะแสอะไรไหม คราวก่อนที่ลั่วยีถูกลักพาตัวไปมีชาวต่างชาติมุงการอยู่เบื้องหลังส่งคนไปตรวจสอบที่อยู่ของชายคนนั้นแล้วแต่อาจจะใช้เวลาสักพัก เป็นแบบนี้ได้ยังไง ทุกคนระงับอารมณ์หน่อยนี่ก็นับเป็นความคืบหน้าแล้ว ชิวหันเย่ยังพูดอะไรไหมไม่ได้อะไรเลย แม้ว่าครอบครัวของฉันจะไม่ใหญ่โตแต่ก็มากพอที่จะหาชาวต่างชาติคนนั้นได้ คุณเอาลักษณะรูปพรรณสันนิษฐานของคนคนนั้นมาให้ผมข้อมูลขององค์กรเคผมจะช่วยหาอีกแรง ขอบคุณนะฮาเรน มีครอบครัวพี่มาช่วยหาด้วยความหวังในการหาเด็กๆจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันฉันคือป้าป้าของหมิงเจ๋อและเสวียนเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้ว โรยีต่อให้ห่วงแค่ไหนก็กินอะไรหน่อยเถอะ หนูกินไม่ลง ลูกต้องกินเด็กๆยังหาไม่เจอเลยลูกจะทรุดลงอีกคนไม่ได้นะ แม่ผิดเองเป็นความผิดของแม่ แม่นี่ไม่ใช่ความผิดของแม่นะหนูจะกินข้าวค่ะ บ้านชิวหานเยียหลังชั่วคราวขององค์กรเค Yes ทางนี้พาเด็กมาที่นี่ รับทราบ ระวังด้วยอย่าให้ตื่นล่า คุณอันเนอร์จับพวกเด็กๆมาได้แล้วครับ เอาไปตรวจเลือกซะครับ ห้องทำงานอัพเนอร์ ถ้าเด็กทั้งสองเป็นเหมือนแม่พวกเขาเลือดจะมีความสามารถฟื้นฟูแล้วก็อยู่ห่างจากเป้าหมายเพียงก้าวเดียว ผลออกมาแล้ว ยอดเยี่ยมมาก คุณอับเนอร์ให้ทำยังไงต่อไปดีครับ เอาเด็กผู้หญิงไว้ เด็กผู้ชายไร้ประโยชน์โยนมันไปที่บ้านชิวหานเยีย ผมจะจัดการทันที เตียงเฮลิคอปเตอร์เราจะออกเดินทางทันที ที่ตั้งในฮ่องกงหมดประโยชน์แล้วไปจัดการให้เรียบร้อย อย่าทิ้งร่องรอยใดๆไว้ ได้ครับ บ้านหลง มิงเจ๋อเสวียนเสวียน ลูกไปอยู่ที่ไหน กระดิ่งกระดิ่ง สวัสดีค่ะ นี่ มิงเจ๋อ มิงเจ๋อ นั่นลูกใช่หรือเปล่า แม่ แม่ครับ ที่นี่มืดมากเลย ผมกลัว มิงเจ๋อ ตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหน มีใครอยู่ข้างๆลูกไหม ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ผมอยู่คนเดียวครับ จำวิธีส่งตำแหน่งที่แม่เคยสอนลูกได้ไหม จำได้ครับ ลูกแชร์ตำแหน่งมาให้แม่ แม่จะไปรับลูกทันที ได้ครับ แม่ แม่ไม่วางสายผมได้ไหม แม่ไม่วางจ้า ลูกรอแม่อยู่ที่นั่นนะ แม่จะรีบไปทันที มิงเจ๋อโทรมาเหรอ ใช่ มิงเจ๋อเพิ่งส่ง location มา มิงเจ๋อชั้น 7นั่นที่อยู่ของชิวหานเยีย location คือวิลล่าของเธอ เป็นไปได้ยังไง ตอนเช้าพวกพี่ไม่พบอะไรเลยไม่ใช่เหรอ?